เฮ้ย พี่
อะไร
เฮ้ย เหมือนเจอเด็กอะพี่
อะไร
เหมือนผมเจอ
เจอเด็กอะไร
เด็กอะบนต้นไม้ตรงนั้นนะพี่
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูอะ
เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยใช่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นน้อง น้องใจเย็น น้อง น้องรอพี่ด้วยใจเย็นเนี่ยทุกคนพวกเราก่อไฟกันตรงนู้นนะครับ เห็นปะ น้องรอพี่เอ้ยนั่นน่ะข้างในเองอะ เหมือนเจอเด็กเลย นู่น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 ไปนู่นแล้ว เฮ้ยตามดิ ลืมมีเด็กจะมาขโมยของเราบัว
เออผมว่า อาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นไปได้หรอพี่ อาจจะมีพวกมา
เนี่ยกระเป๋าเราทุกคนครับกระเป๋าพวกผมไว้กันตรงนั้นนะ
พี่ขนลุกปะ พี่ขนลุกปะ
เฉยๆอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนู่นไงหนู นั่นไงนั่นไง ใครวะไอ้หนู ไอ้หนู
ไอ้หนู ไอ้หนู
น้องใจกล้ามากเลยทุกคนดูดิ
ไอ้หนู
เดี๋ยวผมจะซูม
มาใคร เฮ้ย
หนู
หนูมาใคร
นี่น้องเขากำลังเดินเข้าไปนะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ยหันหน้ามาด้วย น่ากลัวว่ะ
ก็สวัสดีด้วยนะครับก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank นะทุกคนก็ วันนี้ก็ผมเนี่ยดีใจมากๆเลยนะทุกคนมีน้อง FC เนี่ยคือข้ามจังหวัดมาหาผมเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมกับผมนะทุกคนก็ยังไงก็น้องคนนั้นก็มาไกลพอสมควรนะวันนี้ก็เลยแบบ พามาชิวๆวันหนึ่งนะน้องบอกว่าน้องอยากหาตกปลาหรือว่าปักเบ็ดนะผมก็เลยบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คนเขาเนี่ยชอบปักเบ็ดกันนะทุกคน ริมแม่น้ำใหญ่นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางพม่านะผมก็เลยพาน้องแกมาด้วยมาหนูมาเข้ากล้อง นี่นะครับก็คือน้อง FC นะทุกคน
ครับสวัสดีครับผม มาจากกาญจนบุรีครับ
ก็ ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อดาครับผม
ก็น้องชื่อดานะทุกคนก็น้องก็อยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะมาร่วมกิจกรรมน้องก็อยากมาปักเบ็ดชอบไหมอยู่ที่เมืองกาญได้ปักเบ็ดบ้างปะ
ใช่ ก็มีบางครั้งครับพี่
โอเคก็คืนนี้ก็น้องก็เลยอยากมาผมก็เลยแบบจัดให้นะคืนนี้เราใช้เหยื่ออะไรน้องชอบใช้เหยื่ออะไร
แถวกาญจนบุรีนะครับใช้พวกไส้เดือนอะไรนี่แหละ
อ๋อกาญจนบุรีนี่ใช้
พวก
ไส้เดือนนะแต่ว่าช่วงนี้ฤดูกาลนี้นะทุกคนแถวบ้านผมเนี่ยเขาเนี่ยชอบใช้หอยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องคนก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยน้องก็น่าจะทำช่อง YouTube นะเห็นน้องบอกผมนะเดี๋ยวถ้ายังไงผมมีโอกาสผมจะไปเที่ยวที่บ้านน้องอยู่ที่กาญจนบุรีนะทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูวิธีการทำเหยื่อของน้องดีกว่าว่าน้องจะทำยังไงนะไป
ครับผม
นี่นะทุกคน
นี่เป็นหอยนะครับ
เป็นหอยนะน้องจะใช้
อันนี้พี่
เรา จะใช้หอยนะทุกคน
แฟรงค์เตรียมไว้ให้ผมนะครับ
ก็น้องก็เพิ่งมาถึงเมื่อตอนเย็นเลย พรุ่งนี้ก็ อยู่ต่อไหมเลยยังไง
พรุ่งนี้ก็จะอยู่ต่อประมาณสักครึ่งวัน
แล้วก็กลับแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
ของเราก็จะเป็นใช้หอยแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าช่วงนี้แถวบ้านผมเนี่ย คือหอยเนี่ยปลากดชอบมากๆเลยนะครับ พวกปลากดปลาช่อนนะ คนก็ยังไงก็ผมก็ดีใจนะที่น้องเนี่ยอยากมานะครับ เห็นน้องทักมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ก็อีกอย่างก็ น้องแกเนี่ยเก่งมากๆเลยนะทุกคน วันนี้ก็น้องก็บอกว่า คือผมเนี่ยเปิดร้านตัดผมนะ พี่สนใจตัดไหมผมก็เลยแบบ มีโอกาสให้น้องเนี่ยตัดผมให้ผมนะวันเนี้ย คือสวยมากๆทุกคน ยอมรับฝีมือเลยนะครับ ก็คือชื่อน้องดานะ มาจากกาญจนบุรี นี่นะเราจะทุบหอยแบบนี้นะทุกคน นี่นะครับ แล้วก็เอาแค่เนื้อนะ ส่วนขี้มันเนี่ยเราจะเอาออกนะครับ
ปรากฏกินดีไหมพี่แฟรงค์
ตรงเนี้ยบอกเลยว่าปลากดเนี่ยกินดีมาก ถ้าใครได้ดูช่อง พี่ดูหรือว่าพี่แอนเนี่ยคือเขาจะได้ปลากดทุกคืนกันเลยนะ
ตัวใหญ่ไหมพี่
ไม่รู้อะก็แบบ 2-3 ตัวโลเลยประมาณเนี้ย
โอ้ใหญ่อยู่นะ
และที่เมืองกาญดูได้ไหม
โอ้เมืองกาญมีเยอะปรากฏครั้งนี้เยอะ
ปลากดครั้งเยอะแถวเมืองกาญอะดังนะ
ดัง
เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวได้ปะ
ได้ครับ มาได้มาเที่ยวหาผม
ได้
วันไหนพี่ไปพี่ก็ทักผมมา
ได้ครับ ก็ดีใจนะวันนี้ที่ได้น้องมาร่วมคลิปด้วย
ผมก็ดีใจให้มาเที่ยวทีนึง มาคนเดียวขับรถเครื่องมา
เป็นไงไกลไหม
ก็ไม่ไกลนะราชบุรี
ไม่ไกลนะราชบุรีเมืองกาญ
ใช่ครับขี่รถมาก็ ออกจากที่นู่นก็ประมาณบ่าย 3ขี่มานี่ถึงก็ 5 โมงเย็นพอดี
โอเค
2 ชั่วโมง
เดี๋ยว ให้น้องทำเหยื่อก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูตอนที่ปักกันเลยเพราะว่าน้องเนี่ยชอบปักเบ็ดชอบหากินเหมือนกันนะครับ ว่าไงน้องดาเราเตรียมเหยื่อเสร็จยัง
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยทุกคนเกี่ยวเสร็จแล้ว
ประมาณ 10 กว่าตัวครับ
ได้
ต้องลงไปแล้วครับ
ไป
ลงไปนะ อันนี้ผมเป็นคนปักเองนะครับ
ได้เลยน้อง
จะหาที่ลงเอง
ได้เลยน้อง พี่บอกให้แถวเนี้ยปลามันเยอะ อยู่ที่เราหากิน ความขยันอะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยมาหาพี่นะ
ครับผม
น้องดานได้เป็นคนนิสัยดีมากเลยทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายนะครับวันนี้ก็ ผมก็ได้พาน้องกินข้าวบ้านๆนี่แหละน้องก็ชอบมากนะครับ
มีโอกาสได้กินปลากดเหลืองเลยครับ
อร่อยไหมปลากด
อร่อยครับ
ตรงไหนลงคันแรกตรงไหน
มาจะลงตรงนี้เลยสักตัวหนึ่งก่อน
จัดไป
อยากทำเอง
ปกติเนี่ยผมเนี่ยทำประจำนะแต่วันนี้น้องบอกว่าอยากจะโชว์ฝีมือให้ผมดูไงเพื่อว่าจะได้มาออกช่องผมนะ
ใช่
ดีใจมากเลยนะครับ ที่น้องเนี่ย มาร่วมกิจกรรมด้วยกันแล้วก็ อยากปักเองทำอะไรเอง นี่ ขั้นแรกก็น้องก็จะลงตรงนี้นะ นี่เลยนะครับ พี่จะบอกสูตรนะดีดน้ำเรียกปลาด้วยนะ นั่นแหละ นี่นะครับหมายแรกของเรา
แทงไม่ค่อยได้วะ
แทงไม่ได้เหรอ
แทงได้อยู่
ตรงเนี้ย มันเป็นช่วงที่น้ำมันลดมันเป็นหินหมดเลย ไปแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวน้องเนี่ยจะไปคันต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคันที่5นะ คันที่2คันที่3คันที่4เราไม่ได้ให้ดูนะครับ เพราะว่าทุกคนยุงมันเยอะมากผมบอกเลย แล้วก็ฝนเพิ่งตกมาด้วยนะครับวันนี้ มันมีปลาฮุบด้วยนะกลางคืน ชอบไหม
ชอบเลยอากาศดีมาก อากาศดีพี่เยี่ยม
ถ้าน้องชอบผมก็ดีใจนะครับเพราะว่า น้องชอบผมก็ดีใจ นานๆน้องมาหานะครับผม ก็ดีใจด้วย จริงๆผมจะพาน้องแกเนี่ยไปล่าผีด้วยนะแต่น้องแกบอกว่าเก็บไว้คราวหน้าดีกว่าพี่ ถ้างั้นก็ไม่อยากจะขัดนะครับ น้องบอกคราวหน้าก็คราวหน้านะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อคันที่ ไกลๆดีกว่าทุกคน ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็เหลือ2คันสุดท้ายครับเดินไปเดินมาเนี่ยก็เจอแพนะทุกคน ไม่รู้ว่าแพใครนะเดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นไปยืนบนแพนิดนึงนะโอ้โห บรรยากาศนี่โคตรดีเลยผมบอกให้กลางคืน เย็นมากนะครับแต่ว่าคือยุงเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งเหมือนกันคือเยอะมาก เดี๋ยวถ้าน้องเนี่ย ลง เบ็ดปักเสร็จหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาน้องแกเนี่ยไปหาฟืนนะทุกคนเพื่อที่มาก่อไฟนะ ก็อากาศมันก็ กำลังดีแต่ว่าเราก่อไฟไว้มันจะดีกว่านะเพื่อที่ว่าการพวก สัตว์มีพิษ ด้วยนะครับ
ลง ตรงนี้นะพี่แบงค์
จัดไป คันสุดท้ายเราก็จะ ลงตรงนี้นะทุกคน
ตรงนี้แล้ว
นี่เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
จัดไป ตรงเนี้ย
ปักขึ้นได้ประมาณ
ลองแทงเข้าไปดิว่ามันทุกคนดูยุงดิ ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะครับ
ผมมีวิธีการ
ปักเลยเดี๋ยวเราจะไปหาฟืนกัน นี่เป็นคันสุดท้ายนะทุกคน ขอให้คืนนี้นะครับ ปลานะจงมากินนะกินเหยื่อของน้องด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้น้องเนี่ย มีความสุขแล้วก่อนกลับเนี่ยน้องจะได้แบบ อย่างน้อยมาก็ยังได้ปลาวะ อะไรทำนองนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายนี้ต้องลงคาถาอะไรไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
นี่
ผมไม่มีคาถา
โอเคเดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปหาฟืนนะเดี๋ยวเราไปหาฟืนกันในป่าก่อนนะ
ได้ครับผม
โอเคป่ะ เดี๋ยวประมาณสักอีกชั่วโมงหนึ่งเราจะมาดูคันเบ็ดกันนะว่าได้ปลาหรือไม่ได้นะทุกคนไปหาฟืนกันก่อน
นี่ครับ โอเค
ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็ จะพาน้องเนี่ย ไปหาฟืนกันนะทุกคน
ลืมเลยนะ
นี่นะครับ เพราะว่าเราหาฟืนเนี่ยไปก่อไฟเพื่อที่ว่าจะให้พวกแมลงเนี่ยไม่มาใกล้เรานะทุกคน อย่างก็กันพวกสัตว์มีพิษได้หลายอย่างเลยนะครับ เป็นไงน้อง
พอได้อยู่ได้เงี้ยเยอะ เข้ามาในป่าหาฟืนนะ พอไหมพี่ประมาณเนี้ย เสียงอะไรวะ
หืม
เฮ้ย เสียงอะไรพี่
เสียงเหมือนคนตะโกนอะ
จากด้านหลังนะ
นั่นดิ
ใครวะ คนมาหรือเปล่า
ทุกคนครับเหมือนว่าผมกับน้องเนี่ยจะได้ยินเสียงคล้ายๆ คนตะโกนเลยนะ
งั้นผมเอาฟืนกลับลงไปแล้วนะพอแล้วนะพี่นะ
น่าจะพอแล้วล่ะ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ ใครวะ มีโคนไหมแถวนี้พี่
เหมือน แถวนี้มันไม่มีคน
ไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมพกมีดมาอยู่ไม่ต้องกลัว
ทุกคนที่ไม่ได้ช่วยน้องถือนี่คือผมถือไฟฉายแล้วก็ถือกล้องนะครับ
อันนี้ชีวิตหากินครับทุกคน
เฮ้ย
อุ้ยเสียงใกล้มากเลย
ใครวะ
ไปพี่ไปก่อไฟกันดีกว่า
อยากจะรู้ว่าใครตามมานี่แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปก่อไฟกันดีกว่า
ไป
ไป
เลยรู้นะว่าใครอ่ะ
อาจจะมีพวกมาก็ได้มั้ง
นั่น
เข้ามาก็เข้ามาดิ
น้องท้าทายเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปก่อไฟกันทุกคน ก็ทุกคนครับสำหรับเมื่อกี้นี่เสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ก็คือผมกับน้องเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ก็วันนี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยผมเนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยน้องนะจริงๆอยากจะช่วยนะแต่น้องบอกว่าไม่ให้ผมทำนะครับเขาเนี่ยอยากจะลองมาทำเองทุกอย่างนะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะครับอยากช่วยหาฟืนอยากช่วยก่อไฟนะแต่ว่าน้องบอกไม่เป็นไร น้องขอทำเองเพราะน้องเนี่ยชอบนะครับ ถ้าชอบก็พี่ก็จะไม่ขัดนะ ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกพี่ได้เด้อ
ได้ครับผม ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวรอให้ไฟติดก่อนนะทุกคน
นี่นะครับ พี่แฟรงค์ เราไปดูเบ็ดกันดีกว่ามั้งพี่ ไปยังอะ
น่าจะชั่วโมงนึงละ ไป
ไปกันดีกว่าไป เฮ้ย พี่
อะไร
เฮ้ย เหมือนเจอเด็กอะพี่
อะไร
เหมือนผมเจอ
เจอเด็กอะไร
เด็กอะบนต้นไม้ตรงนั้นนะพี่
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูกัน
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นน้อง น้องใจเย็น น้อง น้องรอพี่ด้วยใจเย็น น้อง
เด็กที่ไหนวะพี่
เจอเด็กอะไร
เมื่อกี้เจออยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ เมื่อกี้ผมก็เจอตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆเด็กเลย
เฮ้ย ออกมาดิ ไหนวะ
เสียงเด็กจริง ใครวะ
พี่ได้เอามีดมาป่ะ
ไม่ได้เอามีดมาอยู่นู้นนะดิ
จะเป็น เห็นเป็นเด็กอะ
รูปร่างไม่ค่อยใหญ่นะ
อุ้ยขนลุกเลยวะ ไม่ได้ ขนลุกเลย
พวกเราตาฝาดหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เมื่อกี้แต่ผมเห็นนะ
เฮ้ย
ผมว่ามันโยนมาเราต้องโยนกลับ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงนุ่น เฮ้ย เฮ้ยไปดูข้างล่างดีกว่าพี่
หืม ใจเย็นน้อง เนี่ยทุกคนพวกเราก่อไฟกันตรงนู้นนะครับ เห็นปะ น้องเราพี่เอ้ยนั่นน่ะข้างในเองอะ เหมือนเจอเด็กเลย นู่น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 ไปนู่นแล้ว เฮ้ยตามดิ เฮ้ย เจอเปล่า
เจอพี่หายไปเลย
ฮะ
หายไปแล้ว เมื่อกี้พี่เห็นใช่ปะ
เห็นดิ เหมือนวิ่งลงมาทางนี้แหละ เฮ้ย เมื่อกี้มันวิ่งลงมาหาเองนี่แหละ
เฮ้ยผมขนลุกเลยพี่
นั่น อย่าบอกนะแม่ง บอกนะผีหลอกอ่ะ
เฮ้ย
กลัวป่ะเองกลัวป่ะถามจริง
ก็มีขนลุกนิดหน่อยพี่ก็ไม่ได้กลัวแล้ว แต่ผมขนลุกเลยนี่ดูดิ โอ้
เมื่อกี้มันวิ่งลงมาแถวนี้แหละ เนี่ย
ผมเห็นอยู่
ลืมมีเด็กจะมาขโมยของเราบัว
ผมว่า อาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นไปได้มั้ง อาจจะมีพวกมา
เนี่ยกระเป๋าเราทุกคนครับกระเป๋าพวกผมไว้กันตรงนั้นนะ
พี่ขนลุกปะ พี่ขนลุกปะ
เฉยๆอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนู่นไงหนู นั่นไงนั่นไง ใครวะไอ้หนู ไอ้หนู
ไอ้หนู ไอ้หนู
น้องใจกล้ามากเลยทุกคนดูดิ
ไอ้หนู
เดี๋ยวผมจะซูม
มาใคร เฮ้ย
หนู
หนูมาใคร
นี่น้องเขากำลังเดินเข้าไปนะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ยหันหน้ามาด้วย น่ากลัวว่ะ
ถามดิ
ไอ้หนู ฟังไทยออกว่ะลูก
นู่นมันเดินไปนู่นละ ตามไปดูดิ
ถ้าไม่ตอบพี่จะโยนนะพี่จะโยนก้อนหินนะ
นั่นดิ ไม่พูดไม่จากับเราเลย
เฮ้ย ไอ้หนู นี่ พี่ตามไปเหรอ
ตามไปปะล่ะ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ทำไมอ่ะ
ผมระแวงว่ะ
ถ้าเองกลัวก็เองก็หลบไปข้างหลังพี่ เดี๋ยวพี่จะตามหาเอง ไปปะล่ะ ถ้าไปก็ตามพี่มา
ตามตูดพี่ไปแล้ว
พี่ก็อยากรู้ว่าใคร เด็กที่ไหนวะ
เด็กที่ไหนในป่าพี่ไม่มีหรอก
ไม่แน่นะเผื่อเด็กพวกนี้มันมาป่วนไง อยากจะมาดูเบ็ดคนอื่นที่คนอื่นเขาปากอะไรไว้อะ
มันมาใครวะ
นั่นดิมันมาใคร ประเด็น มันเดินเข้ามาทางนี้แหละ ตรงไหนสักที่หนึ่งอะในทางเนี้ย
แล้วมันหายไปไวมากเลยนะ
ใช่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้อะไรวะ
ไม่ใช่บนต้นไม้เนี่ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโผล่นู่นโผล่นี้ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะ พี่แฟง พี่แฟง
มันเดินเข้ามาทางนี้ ว่าไง
ก็ไปดูเบสแล้วดีกว่ามั้งไม่ต้องไปมาดูแล้วผมว่า ไปดูเบสแล้วดีกว่า
น่าจะต้องดูเบ็ดแล้วล่ะ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ป่ะนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหนู
ใช่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบังกล้องดิหนู
เฮ้ย เฮ้ยพี่แฟงไปเลยพี่
ไอ้หนู
พี่นำไปเลย
เอ็งมาแอบดูเบ็ดพี่หรือเปล่า หนู
มาแอบดูเบ็ดหรือเปล่า
นั่นไง
ไม่กล้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเลยผม
มันน่าจะเป็นเด็กที่มาแอบดูเบ็ดนะ แล้วทำไมมันถอดเสื้อวะ หนู เฮ้ย มันเดินลงไปที่ที่เราก่อไฟนี่วะ
เราไปดูไฟเราเฮ้ย
นั่นดิ
ไฟเราเริ่มดับแล้วด้วย
ไฟแม่งก็เริ่มดับ
ถ้าเป็นคนนะผมไม่กลัวหรอก
เนี่ยเมื่อกี้มันเดินลงมาแถวนี้แหละ ต้องอยู่ไหนสักที่หนึ่งอะ
ลองไปส่ องไปทางนู้นดิ ใช่ปะ
หนู อย่าบอกนะว่า เราโดนเล่นงานแล้ว
ไปเราไปดูเบ็ดดูว่าพี่แบงค์ ไป
ไปดูเบ็ดกันดีกว่า คนนะเดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยไปดูเบ็ดกันนะตอนเนี้ยพอน้องอยากดูเบ็ดนะเนี่ยเมื่อกี้ เหมือนน้องเนี่ยคนนั้นอะเดินลงมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หายแวบไปเลยอะ แล้วมันจะแอบตรงไหนอะเหมือนจะเดินลงมาทางที่พวกเราก่อไฟกันด้วยอยู่ตรงนู้นนะดูดิ เอาแล้วไงทุกคนน่าจะโดดเล่นงานแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปดูเบ็ดก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็ จะดูเบ็ดแล้วนะไม่สนใจกับเด็กคนนั้นละ เหมือนว่าเด็กคนนั้นจะมาดู เบ็ดพวกเรานะ ได้ไหมน้อง
ไม่ได้เลย
ทุกคนไป เราปักไว้ทั้งหมด10 คันใช่ไหม
ใช่ นี่ด้วย
นี่นะคันที่2
อาหารมันยังอยู่เลยพี่
อาหารยังอยู่นะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยปากรอบเดียวแล้วก็กลับกันเลยไหม
รอดูดีกว่ามั้ง
จะรอดู ได้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะทุกคน นี่นะครับเหมือนไม่มีวี่แววเลย
เงียบ
ไม่มีวี่แววที่จะได้เลยวะ หรือว่าปลามันไม่ชอบกินหอยวะ
ไม่รู้ อาจจะเป็นไปได้
เงียบกริบเลย ก็ทุกคนครับผมว่านะคลิปนี้ก็ ไม่น่าจะได้ปลาหรอกผมดูทรงแล้วนะครับเหมือนว่าจะมี เด็กเนี่ยมาป่วนด้วยนะครับไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นแม่งคือใคร มาแอบดูเบ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาตะโกนแบบขู่ไล่ ขู่แบบให้พวกเราเนี่ยกลับอะไรทำนองเนี้ย ถ้ากลับก็พวกเราก็น่าจะต้องเอา เบ็ดกลับไปด้วยนะครับเพราะกลัวหายนะ เป็นไงบ้างน้อง ได้ผลไหม
ไม่มีวี่แววเลยพี่
ไม่มีเลยใช่ปะ ก็ทุกคนครับ คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ ผมว่าน่าจะไม่มีวี่แววนะ เดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยกลับบ้านละทุกคน ถ้ายังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้พาน้องมาน้องนี่ใจกล้ามากทุกคน ผมเองก็นั่งไม่เจอเลยจู่ๆน้องก็เจอเหมือนคล้ายๆเด็กเลยนะครับ ผมก็ทำไปทำมาก็เจอเหมือนกัน เป็นเด็กนะทุกคน ไม่รู้เด็กคนนั้นแม่งจะมาดูเบ็ดแล้วหรือเปล่า นะครับหรือว่ามาเอาข้าวของที่เราเก็บไว้ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ายังไงก็ คลิปนี้คงจะต้องลาเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกันเด้อไปละบ๊ายบายทุกคน